สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่นานาพยากรณ์ Channel อีกครั้งหนึ่งนะคะและเราก็เดินทางกันมาถึงเดือนตุลาคมกันแล้วค่ะก็อีกในไม่ช้านะคะอีกแค่2เดือนเท่านั้นนะคะก็จะเป็นปีใหม่แล้วนะคะหวังว่าหลายเดือนที่ผ่านมาของทุกท่านนะคะจะราบรื่นดีนะคะแล้วก็ทุกท่านเนี่ยมีสุขภาพที่ดีนะคะ ส่วนคำทำนายของเดือนนี้นะคะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ของโยกย้ายของดวงดาวเนี่ยนะคะหลายดวงเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพระอังคารนะคะพระอาทิตย์นะคะดาวพุธดาวศุกร์นะคะ แบบหลายดวงมากๆเลยนะคะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับทุกท่านเนี่ยหลายเรื่องกันเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่เนี่ยเราไปฟังกันดีกว่านะคะว่ามีเรื่องอะไรบ้างค่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายนะคะอย่าลืมไปตรวจเช็คลัคนาของตัวเองนะคะว่าเป็นคนลัคนาอะไรนะคะ ให้แน่ใจนะคะนานาได้ทำคลิปแยกไว้ให้แล้วนะคะคุณสามารถไปทำตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับใครที่ทราบลัคนาตัวเองแล้วไม่ต้องรอค่ะเราไปฟังคำทำนายกันเดี๋ยวนี้เลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมังกรนะคะเรามาเริ่มกันที่ดาวดวงแรกกันเลยดีกว่านะคะนั่นก็คือดาวอังคารค่ะเป็นเจ้าบ้านครอบครัวและโชคลาภนะคะจะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งอุปสรรคค่ะตั้งแต่วันที่3ตุลาคมถึงวันที่16พฤศจิกายนนะคะดาวอังคารเนี่ยเข้าตำแหน่งอุปสรรคนะคะต้องบอกเลยว่าเรื่องที่ต้องเตือนเนี่ยก็คือเรื่องอารมณ์และความประมาทนะคะนั่นก็คือข้อเสียของดาวอังคารค่ะคือลักษณะนิสัยของดาวอังคารนะคะเขาจะมีความมุทะลุดุดันนะคะกล้าลุยนะคะเป็นนักสู้แต่ข้อเสียคือประมาททำอะไรเนี่ยนะคะไม่ยั้งคิดแล้วก็ใจร้อนทำตามอารมณ์เจ้าอารมณ์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ระวังความประมาทนะคะและช่วงนี้คุณจะหงุดหงิดง่าย อาจทำให้ วู่วามได้ขอให้มีสติให้ได้มากที่สุดนะคะเพราะมีเกณฑ์ขัดแย้งกับคนรอบข้างโดยเฉพาะคนในครอบครัวนะคะ เพราะว่าเป็นเจ้าบ้านครอบครัวด้วยไงนะคะ ก็แต่ว่าถ้าคุณเนี่ยควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ก็จะผ่านไปได้ดีนอกจากนี้ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุการผ่าตัดความดันต่างๆหรือว่ากล้ามเนื้อบาดเจ็บช่วงนี้พยายามอย่าทำอะไรโลดโผนใครชอบเสี่ยงโชคช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีดวงเท่าไหร่นะคะไม่ควรลงทุนก็ถ้าใครอดไม่ได้ก็อย่าเล่นเยอะละกันนะคะบอกแค่นี้ต่อมาค่ะเป็นดาวพุธดาวพุธเป็นเจ้าบ้านอุปสรรคนะคะและเป็นเจ้าบ้านความเจริญด้วย โคจรเข้าสู่ตำแหน่งความเจริญตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาคมถึงวันที่ 23 ตุลาคมค่ะ ความเจริญเข้าบ้านตัวเองแบบนี้บอกเลยว่าบุญเก่าที่เคยมีส่งผลสนับสนุนคุณแล้วตอนนี้มีโอกาสได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่จะสนับสนุนคุณในเรื่องหน้าที่การงานหรือเรื่องต่างๆในชีวิตหรือมีเกณฑ์ได้ของราคาแพงทรัพย์สินบางอย่างอาจจะเป็นบ้านรถที่ดินหรือของราคาแพง อะไรก็ได้นะคะอาจจะเป็นนาฬิกาก็ได้นะคะ ใครจะไปรู้ใช่ไหมช่วงนี้นะคะทำอะไรก็รุ่งแต่ให้ระวังขัดแย้งกับผู้ใหญ่เอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเวลาจะเข้าหาผู้ใหญ่เนี่ยนะคะก็ให้สำรวมแล้วก็ถ่อมตัวเข้าไว้นะคะแล้วก็จะดีนะคะเพราะว่าผู้ใหญ่บางท่านเนี่ยอาจจะเห็นว่าคุณเนี่ยเกินหน้าเกินตานะคะ ข้ามหน้าข้ามตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเกิดความหมั่นไส้อิจฉาริษยาได้นะคะเพราะว่าชีวิตดีเกินไปนั่นเองช่วงนี้ถ้ารู้จักพูดการพูดการสื่อสารของคุณก็จะนำโอกาสดีๆมาให้คุณขอแค่อย่าพูดตอนใจร้อนนะคะเพราะว่าอย่าลืมว่ามีอิทธิพลจากดาวอังคารอยู่นะคุณจะใจร้อนรับรองว่ารุ่งแน่นอนและคุณอาจต้องเดินทางบ่อยบางท่านนะคะอาจได้เดินทางไปต่างประเทศเลยด้วยซ้ำอาจจะไปเที่ยวนะคะหรือว่าไปดูงานนะคะก็เป็นเรื่องดีทั้งสองเรื่องเลย ต่อมาค่ะพระเกศนะคะพระเกศโคจรเข้าความเสียหายค่ะตำแหน่งความเสียหายตั้งแต่วันที่4ตุลาคมถึงวันที่30พฤศจิกายนนะคะช่วงนี้พยายามอย่าผิดศีลหรือเบียดเบียนใครหรือว่าทำบาปนะคะเพราะว่าจะทำให้กรรมเนี่ยติดจรวดนะคะตามทันเร็วจะทำให้เกิดปัญหาอุปสรรคไม่ราบรื่นนะคะแต่กลับกันถ้าคุณชอบทำบุญถือศีลปฏิบัตินะคะก็จะทำให้คุณเนี่ย มี เขาเรียกว่าอะไรนะคะเจอกับความราบรื่นนะคะแล้วก็ผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดีนะคะ แนะนำอย่างนี้นะคะว่าถ้าเกิดว่าดาวเนี่ยโคจรแบบนี้นะคะ พระเกศเข้ามาอยู่ในตำแหน่งความเสียหายนะคะก็ ใครสะดวกเนี่ยก็ควรสวดมนต์ไว้นะคะหรือว่าทำบุญบ้างนะคะหรือว่าช่วงนี้เทศกาลกินเจนะคะคุณจะกินเจก็ได้นะคะ3วัน5วัน7วันนะคะแล้วแต่สะดวกนะคะเอาที่เราสบายใจนะคะก็จะทำให้มันเสริมดวงนะคะทุกๆอย่างเนี่ยก้าวหน้านะคะแล้วก็ราบรื่นขึ้นมาได้ค่ะต่อมาค่ะต่อมาพระอาทิตย์นะคะพระอาทิตย์เป็นเจ้าบ้านโรคภัยค่ะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งการงานตั้งแต่วันที่18ตุลาคมถึงวันที่17พฤศจิกายนนะคะ ในช่วง1เดือนนี้นะคุณจะยุ่งมากๆเลยนะคะงานคุณเนี่ยจะเยอะมากๆเลยนะคะความรับผิดชอบคุณก็จะมากขึ้นนะคะอาจได้เลื่อนตำแหน่งนะคะเลยทำให้ความรับผิดชอบเนี่ยมากขึ้นนะคะ อาจจะทำงานนะคะ จนไม่ได้พักผ่อนจนป่วยเลยนะคะ พยายามอย่าหักโหมนะคะ หรือบางคนเนี่ยมีเกณฑ์ได้เปลี่ยนงานใหม่ ใครที่กำลังหางานอยู่นะ ช่วงนี้อาจจะต้องรอไปก่อนนิดนึงนะคะ ยังไงก็อย่ายอมแพ้นะ ส่วนคนที่ทำงานเกี่ยวกับสุขภาพนะ ช่วงนี้ดีมากค่ะ ต่อมาค่ะ ดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์เป็นเจ้าบ้านบริวารและการงานค่ะ โคจรเข้าสู่ตำแหน่งการงานนะคะ ตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาคม ถึงวันที่ 14 พฤศจิกายนค่ะ อย่างที่บอกไปในช่วงนี้นะคะ ว่างานค่อนข้างเยอะ แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีงานทำนะคะ และจะเกิดความมั่นคงขึ้นในเรื่องงานนั่นเองนะคะ หลายคนอาจจะงงว่าตกลงงานดีหรือไม่ดีกันแน่นะคะ ต้องบอกว่าเป็นไปได้ทั้งสองแบบนะคะ เพราะว่าต้องขึ้นอยู่กับพื้นดวงของคุณด้วยนะคะ คือต้องดูดาวดวงอื่นนะประกอบแต่นานาไม่เห็นพื้นดวงของคุณ ก็เลยจะต้องอ่านให้ทั้งสองแบบนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์เป็นไปได้ทั้งสองแบบเลยนะคะ มีองค์ประกอบหลายอย่างมากนะคะ ที่มันจะเกิด เอาเป็นว่าฟังเอาไว้เป็นแนวทางสำหรับคนที่ไม่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแล้วกันนะคะ ที่คนที่อยากจะดูเป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ เพราะจริงๆแล้วดวงก็ส่วนหนึ่งนะ แต่การกระทำของเราเนี่ยนะคะ มีผลกับชีวิตเรามากที่สุดค่ะ ต่อมาค่ะ ดาวที่จะย้ายนะคะ เป็นครั้งสุดท้ายในเดือนนี้นั่นก็คือดาวพุธนะคะ ดาวพุธเป็นเจ้าบ้านอุปสรรคและความเจริญค่ะ จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งการงานนะคะ ตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคมถึงวันที่ 9 พฤศจิกายนนะคะ ปิดท้ายนะคะที่ดาวพุธย้ายอีกครั้งเนี่ย ช่วงนี้ก็จะมีทั้งเรื่องวุ่นๆนะคะ ปัญหาในที่ทำงานและข่าวดีเกี่ยวกับการงานนะคะ คือ คุณอาจจะมีแบบว่า อุปสรรคการงานมีปัญหาอะไรเงี้ยนะคะ มาให้คุณแก้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะแก้มันได้นะคะ และเมื่อคุณแก้ปัญหานี้ได้เนี่ย มันจะก่อให้เกิดความมั่นคงก้าวหน้าในหน้าที่การงานของคุณนั่นเองค่ะ จะสังเกตได้ว่านะคะ ในเดือนนี้ในช่วงนี้นะคะ ดาวเนี่ยนะคะจะมาอยู่กันซะเยอะเลยนะคะ มารุมมาตุ้มนะคะ กันที่ตำแหน่งการงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ให้โฟกัสไปที่การงานค่ะ เพราะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งจะดีหรือจะไม่ดีเนี่ยนะคะ ขึ้นอยู่กับบุญบารมีวาสนานะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณเนี่ยนะคะ ได้ทำมาก่อนหน้านั้นนะคะ ผลงานที่คุณได้ทำมาก่อนหน้านั้นนะคะ ก็ให้รอบคอบไว้นะคะ เพราะว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะคะ คือต้องดูพื้นดวงของทุกคนเนาะ อย่างที่บอกนะคะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงการงานของคุณอย่างแน่นอนนะคะ ไม่เปลี่ยนงานไม่เลื่อนขั้นนะคะ ก็อาจจะตกงานนะคะ เป็นไปได้ทั้งหมด และนี่ก็เป็นดวงโดยรวมนะคะ ของชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ ก็เป็นการอ่านแบบคร่าวๆรวมๆนะคะ เกิดขึ้นได้และอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ก็ขอให้เกิดแต่สิ่งดีๆขึ้นนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา นะคะ มีแต่ความเจริญเข้ามาเงินทองไหลมาเทมาค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ